ระดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของท่านในสําหรับคำเคืินวันนี้นะครับเรื่องในงานการเฉลิมฉลองอตราตั้งนะครับเจ้าคณะตำบลและคณะเจ้าภาพในการทาบุญทอดพระบาทสม,มีคคมนนัดพวโส่งโรพระบรม นะครับตำบลพลโคลอําเภอท่าตุงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้รับเกียรติจากทางด้านของคณะกรรมการฝ่ายจัดงานได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์มาเป็นมหรสศพฉลองสมโภชประดับเกียรติงานอันยิ่งใหญ่ของท่านในสําหรับคำขืนนี้ครับความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์คอนเสิร์ต60ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักโดยบริษัทฟ,ฟอร์ดประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตรถยนต์ Ford Ranger แกลรงพร้อมลยุยรวมกับซีซีครีมจากระเบียบริงไร้เสกผิวใสเนี่ยพิบตาพร้อมกับทางด้านของเครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบาท M150 แจกทองแจกจริงรวยจริงหน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกิดร้อยพร้อมกับน้ำปลาต้มสุกแม่บุญล้ำ เคล็ดลับความอร่อยยานานกว่า45ปีขอจุมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต60ปีระเบียบว,วาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดน,นี้เช่นครับ เคยพันมาดับใจน่าตัางไไ้งลยปี้พัวละบายที่เป็น เป็นเห็นแล้วอักเสบใจทังสิใจอ้อยเส้ยังเห็นบ่ได้ห่างหากบ่จากจากใจ ระเบียบวัฒนธรรมสร้างขงานมานานนับด้วยแรงรับแรงศรัทธามานานเดิม60ปีวงระเบียบที่เก่าเดินแฟนหมอลำชมเพื่อทูลจำเริญใจ60ปีน้อมรับชายแฟนทุกท่าน60ปียังคงมันไม่หวั่นไหว60ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนขามขามน้าไว้หงหมอลำมหาชน